สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินถึงสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีแล้วโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
วันที่ 23 มิถุนายน 2568 เวลา 7:15 น.ตามเวลาท้องถิ่นของสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี ซึ่งช้ากว่าประเทศไทย 5 ชั่วโมง สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินถึงท่าอากาศยานมิวนิก นครมิวนิก สหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี นายจิติพัฒน์ทองประเสริฐ เอกอัครราชทูตณกรุงเบอร์ลิน นางสาวประเพ็ญพิมพ์ประจนปัจจนึกกงสุลใหญ่ณนครมิวนิก พร้อมด้วยผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารอากาศ ทหารบก ทหารเรือ และข้าราชการสถานกงสุลใหญ่ณนครมิวนิก เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ สหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีปกครองด้วยระบบสหพันธรัฐ มี 16 รัฐ มีรัฐบาลท้องถิ่นของตนเอง มีเศรษฐกิจใหญ่เป็นอันดับ 3 ของโลก รองจากสหรัฐอเมริกา และสาธารณรัฐประชาชนจีน เยอรมนีเป็นผู้นำเทคโนโลยีทางด้านวิทยาศาสตร์ การแพทย์และยานยนต์ เป็นแหล่งการศึกษาวิจัย และการท่องเที่ยวที่สำคัญแห่งหนึ่งในทวีปยุโรป ในปีนี้ประเทศไทยและสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีมีความสัมพันธ์ครบรอบ 163 ปี เมื่อมีพระราชปฏิสันถานโดยผู้มาเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จแล้ว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ประทับรถยนต์พระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินไปเมืองเนิร์ดลิงเกนอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของรัฐไบเอิร์นเป็นเมืองโบราณสำคัญที่เยอรมนีอนุรักษ์ไว้อย่างดี เพราะเมืองนี้ตั้งอยู่ในหลุมอุกกาบาตเกิดจากอุกกาบาตพุ่งชนเมื่อ 15 ล้านปีก่อน ทำให้ภูมิประเทศรอบเมืองมีลักษณะเป็นวงกลม ปัจจุบันเมืองเนิร์ดลิงเกนเป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวที่สนใจประวัติศาสตร์ธรณีวิทยาธรรมชาติและวัฒนธรรมแบบดั้งเดิมของเยอรมนี โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงานจากเมืองเนิร์ดลิงเกนสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี
สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงงานทางด้านสัตวแพทย์ณโรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน วันนี้เวลา 7:44 น.สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จไปศูนย์ศัลยกรรมและการผ่าตัดผ่านลำกล้องชั้น 2 อาคารเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาบรมราชินีนาถโรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนทรงงานทางด้านสัตวแพทย์ร่วมกับทีมสัตวแพทย์เพื่อผ่าตัดรักษามะเร็งผิวหนังบริเวณต้นคอฝั่งซ้ายให้กับสุนัขเพศผู้ชื่อโอเลี้ยงสายพันธุ์ลาบราดอร์อายุ 3 ปีและผ่าตัดทำหมันให้กับสุนัขเพศผู้ชื่อสนูปี้สายพันธุ์แจ็ครัสเซลเทเรียอายุ 1 ปี ในการนี้ทรงงานวิสัญญีสัตวแพทย์เพื่อวางยาสลบและคงภาวะการสลบให้กับสุนัขที่เข้ารับการรักษาอาการเจ็บป่วยและทรงติดตามสัญญาณชีพพร้อมทั้งทรงประเมินความปลอดภัยของสุนัขทุกตัวอย่างใกล้ชิดตลอดการผ่าตัด สำหรับสุนัขที่มีอายุมากหรือมีน้ำหนักเกินเกณฑ์มักมีภาวะการเกิดเนื้องอกบริเวณผิวหนังหากปล่อยทิ้งไว้เป็นเวลานานจะมีโอกาสพัฒนาเป็นมะเร็งได้ ดังนั้นเจ้าของสัตว์เลี้ยงควรหมั่นสังเกตความผิดปกติบริเวณใบหน้าและตามลำตัวของสัตว์อยู่เป็นประจำหากพบก้อนเนื้อที่ผิดปกติควรนำสัตว์เลี้ยงไปพบสัตวแพทย์เพื่อตรวจและวินิจฉัยอย่างละเอียดเพื่อหาแนวทางการรักษาที่เหมาะสมป้องกันการลุกลามหรือกลายเป็นมะเร็งได้ในอนาคต ทั้งนี้สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงมุ่งมั่นสร้างสุขภาพที่ดีให้ทั้งคนและสัตว์ตามหลักสุขภาพหนึ่งเดียวหรือ One Health ซึ่งการกำจัดโรคพิษสุนัขบ้าให้หมดไปจากประเทศไทยเป็นหนึ่งในภารกิจหลักที่มีพระปณิธานกระตุ้นให้ประชาชนเห็นความสำคัญของการป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าที่เป็นภัยอันตรายต่อสุขภาพอย่างร้ายแรง ซึ่งการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าทั้งในคนและสัตว์รวมถึงการควบคุมประชากรสุนัขที่มากเกินความดูแลด้วยการทำหมันในวัยที่เหมาะสมเป็นวิธีป้องกันและเป็นการรับผิดชอบต่อสังคมส่วนรวมที่ดีที่สุด สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกประธานพระวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าถวายสักการะเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ 26 มิถุนายน 2568 วันนี้เวลา 9:38 นาทีสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเสด็จลงณพระวิหารวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามประทานพระวโรกาสให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีนำคณะองคมนตรีและภริยาเฝ้าถวายสักการะเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ 26 มิถุนายน 2568 โอกาสนี้มีพระดำรัสแก่คณะองคมนตรีความว่าการทำงานทุกประเภททุกระดับย่อมต้องประสบปัญหาและอุปสรรคเป็นธรรมดาท่านทั้งหลายล้วนเป็นผู้ใหญ่ของบ้านเมืองได้ผ่านประสบการณ์มามากย่อมตระหนักทราบดีอยู่แล้วบุคคลผู้ฉลาดย่อมสามารถประคับประคองจิตใจของตนเองไว้ให้มั่นคงรู้จักทำใจให้สบายไม่เร่าร้อนดิ้นรนไม่หวั่นไหวขึ้นขึ้นลงลงไปตามโลกธรรมแต่ยังคงรักษาจิตใจให้สงบท่ามกลางความวุ่นวายของสรรพสิ่งได้เสมอ เมื่อใดที่มีสติยับยั้งรู้จักหยุดนิ่งอยู่ในความสงบเมื่อนั้นย่อมเป็นการเปิดโอกาสให้ความสุขความผ่องใสเกิดขึ้นในจิต จากนั้นความเฉลียวฉลาดรอบคอบในการขบคิดแก้ไขปัญหาและก้าวข้ามอุปสรรคที่กีดขวางย่อมจักบังเกิดขึ้นตามมาช่วยให้ประสบผลสำฤทธิ์ในกรณียกิจทั้งปวงได้ในที่สุดขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านสามารถสนองพระบรมราโชบายและสนองสุจริตธรรมทั้งปวงได้อย่างราบรื่นเรียบร้อย ช่วยกันจรรโลงสถาบันหลักของชาติทั้ง3สถาบันให้มั่นคงสถาพรอยู่คู่ราชอาณาจักรไทยสืบไป จากนั้นประธานพระวโรกาสให้นางยุพาทวีวัฒนกิจบวรปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีเฝ้าถวายสักการะเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ 26 มิถุนายน 2568 และเฝ้ารับประทานเหรียญพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจำนวน 500,000 เหรียญซึ่งเป็นเหรียญที่คณะสงฆ์จัดสร้างขึ้นตามพระดำริสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเพื่อเฉลิมพระเกียรติและเป็นที่ระลึกแห่งมงคลสมัยกับเฉลิมพระบารมีเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 สำหรับเชิญไปมอบให้แก่ข้าราชการทหารตำรวจและพลเรือนเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ ต่อจากนั้นประธานพระวโรกาสให้พระมหาราชครูพิธีศรีวิสุทธิคุณประธานพระครูพราหมณ์นำคณะพราหมณ์เฝ้าถวายน้ำเทพมนต์และถวายสักการะเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ 26 มิถุนายน 2568 สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกทรงเจริญยิ่งด้วยพรรษายุการสมบูรณ์ด้วยศีลาสมาจารวัตรทรงมั่นคงในเนกขัมมะทรงปฏิบัติทั้งคันธธุระและวิปัสสนาธุระทรงเป็นที่เคารพสักการะทั่วสังฆมณฑลตลอดจนประชาชนและพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์ พึ่งทองสวัสดีครับ